อะไรก็
โอ๊ย
เนี่ย
เขาเบรกไม่ทันเลย
ไม่ทางมันในนั้นด้วย
ทางมันชัน มันหนักเลย
ที่เกิดปีชง
ก็ขนไปไหน
ชงไปด้วยเลยนะ
ขนไปขึ้นข้างบนขนข้างบนลงล่างมั้งเบรกไม่ทัน
ปีจอ ปีนี่มันเป็นปีชง ดังนั้นก็ควรจะแก้ชงกันตรงพระเจ้าค่ะนะ ไม่ตั้งอยู่ในความประมาท ประมาทไม่ดีนะคำว่าประมาทมันไม่ดีนะสักอย่าง สุโขสุขยังตังจะอยู่การสร้างสมบุญนั้นทำเป็นตรง
อีกนานไหมนี่กว่าจะลง
ไม่นานละ
เหมือนเป็นลมชาติ มาเลย
จริงอ่ะ พี่จ๋าถ่ายตรงเนี้ย
เอากล้องมา อ้าวเจ็บตีน